กองทัพเสื้อกาวจากเครือข่ายอาสาสมัครคณะแพทย์ เครือข่ายแพทย์ชนบท และกลุ่มแพทย์พยาบาลจากหลายแห่ง เดินทางมาร่วมขบวนกับกลุ่มกปปส แสดงจุดยืนเรียกร้องให้รัฐบาลรักษาการลาออก และปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง โดยเริ่มขบวนจากสยามดิสคัฟเวอรี่ถึงเวทีกปปสอโศก ครั้งนี้มีนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนำขบวน ศาสตราจารย์นายแพทย์วิเศษบุญพิกานนท์อดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เปิดเผยว่า
เนี่ยแม่มันรู้
เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับคณาจารย์ที่มีความคิดเหมือนกัน
ก็วันนี้เราคิดว่าเป็นรวมพลังของวิชาชีพพวกเรานะครับ ที่แสดงจุดยืนของพวกเราว่าเราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ ก็คิดว่าเราเห็นว่าการที่ รัฐบาลมีนโยบายต่างๆนะครับถึงจะมีความตั้งใจดีเนี่ยเราคิดว่าประสบปัญหาหลายอย่าง โดยเฉพาะยิ่งมันส่อไปในทางเรื่องของการที่มีทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยครับซึ่งทำให้ประเทศชาติเสียหายเป็นอย่างมากครับ
เช่นเดียวกับกลุ่มพยาบาลโรงพยาบาลตราดกว่า 40 คนเช่ารถตู้ 3 คันเดินทางกว่า 4 ชั่วโมง เพื่อมาแสดงพลังวิชาชีพ โดยพวกเขามองว่าเป็นการแสดงจุดยืนทางด้านความคิดของกลุ่มวิชาชีพ และต้องการสนับสนุนแนวคิดของนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ต้องการให้รัฐบาลหยุดทำร้ายหยุดการใช้อำนาจในทางที่ผิด ค่ะหยุดคำสั่ง ทั้งหลายที่ออกมา ที่ผ่านมาเช่น ปลดปลัด ค่ะอันนี้คือแนวคิดคือคิดเหมือนกันไม่ได้มีการ บล็อกกันหรือบัฟกันมาก่อนค่ะ จะได้เห็นการแสดงจุดยืนของพวกเราในวิชาชีพ สุขภาพซึ่งเราไม่เคยที่จะไปเดินขบวนหรืออะไรที่ไหนมาก่อนไม่เคยเห็นรถติดโดยวิชาชีพของเรามาก่อน
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงเด่นล่าปานเดชพงศ์อาจารย์แพทย์อายุรกรรมศิริราชพยาบาลได้บอกว่า ต้องการออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านนโยบายของรัฐบาลที่สร้างความเสียหายต่อประเทศ
จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลก็มีแนวคิดดีๆหลายเรื่องนะคะ เพียงแต่ว่าการที่เขา launch อย่าง P4P อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นการ launch ที่ เขาเรียกว่าอะไรเรียกแขกมากไปนิดนึง จริงๆ การที่จะผลักดัน policy อะไรบางอย่างเนี่ย บางทีมันก็ต้องอาศัยรอจังหวะเหมาะ คือไม่ใช่ว่ารัฐบาลเขาไม่ดีทั้งหมด เขาก็มีดีมีไม่ดี เพียงแต่ว่าการเลือกตั้งในขณะนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ข้อยุติ เราก็น่าจะเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกัน reform แล้วก็ค่อยดำเนินการเลือกตั้ง
เช่นเดียวกับเสียงความเห็นของกลุ่มบุคลากรด้านการแพทย์คนอื่นๆที่มาร่วมแสดงจุดยืนในครั้งนี้
เพราะว่าเห็นประเทศชาติบ้านเมืองที่ คนที่ มีอำนาจในการบริหารประเทศ มีการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเราก็คิดว่ามันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะคะเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งถึงแม้เราจะเป็นหมอแต่เราก็ มีความ เห็นอกเห็นใจกับคนทุกคนที่ต้องการให้ประเทศมีการปฏิรูปเพื่อไปในทางที่ดีขึ้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งค่ะ
ค่ะคาดหวังอะไรกับการรวมพลังของกลุ่มคณะแพทย์แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกันนะคะ
ก็ เราต้องการบอกแค่ว่าเราจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนทุกคนค่ะ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมมองว่าการรวมตัวของคณะแพทย์พยาบาลโดยไม่มีแกนนำในครั้งนี้ซึ่งทุกคนสมัครใจมาร่วมแสดงพลังเพื่อให้รัฐบาลได้รับรู้ว่าประชาชนคือเจ้าของอำนาจ
และวันนี้คุณหมอก็มาจากทั้งประเทศ มารวมกันก็จะมาจากทั้งเอกชนจากมหาวิทยาลัยและทุกที่ แสดงให้เห็นว่า สายของสุขภาพ เห็นปัญหาการเมืองที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยก็คงต้องฟังนะคะ
เหตุผลหลักที่หลายๆคนหมอหลายๆท่านออกมารวมตัวกันนี่คือในส่วนของนโยบายหรือว่าในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้คะ
มันคงเป็นคำที่สองคำอ่ะคือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่รับผิดชอบ ซึ่งหมอทั้งหลายเนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว นะคะค่ะ
ของวันนี้ต้องการจะช่วยที่จะแสดงถึงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ฟังว่าปกติหมอจะไม่รวมพลังกันขนาดนี้นะคะ
ทั้งนี้การรวมกลุ่มของคณะแพทย์และพยาบาลเป็นการนัดหมายผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียเท่านั้นแต่ทุกคนตั้งใจสวมเสื้อกาวน์เพื่อสื่อถึงเกียรติของอาชีพและบุคลากรทางด้านการแพทย์ที่ต้องยืนเคียงข้างประชาชน พรทิพย์ ม่วงใหญ่ ไทย PBS รายงาน
อาจจะต้อง